ในค่ำคืนกลางป่าลึกติดกับชายแดนเขมร ดินแดนที่ผู้คนเรียกขานว่าป่าพรายพราก ที่ที่มีเรื่องเล่ากันว่า ช่วงเวลากลางดึกนั้นมักจะมีเสียงใบไม้ลั่นกรอบแกรบทั้งที่ไม่มีลมพัด และมีแสงสีแดงว่าผ่านยอดไม้อยู่บ้างเป็นครั้งคราว และในค่ำคืนนี้สองเพื่อนรักเอกและแม็กชาวบ้านจากเมืองอุบลที่ได้ยินข่าวว่ามีของดีซ่อนอยู่ในป่านี้ งาช้างดำที่เล่ากันว่าสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ และมีราคาสูงในตลาดมืด พวกเขาทั้งสอง จึงได้จ้างวานพรานสนชายวัยกลางคน ผู้มีประสบการณ์ล่า และธุดงค์ในป่าลึกลับมานับ10 ปี ให้เป็นพรานนำพาพวกเขาเข้าไปยังป่าแห่งนั้น โดยที่ทั้งสองนั้นได้เตรียมอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้สิ่ง ที่จำเป็นพร้อมกับปืนคู่ใจแล้วออกเดินทางไปยังบ้านของพรานสนตามที่ได้ตกลงกันไว้ ครั้งเมื่อถึงบ้านของพรานสน ทั้งสามก็รีบเก็บข้าวของเดินเข้าป่าลึกตามที่ได้ตกลงกันไว้นั้นทันที โดยมีพรานสนที่เป็นคนเดินนำหน้าพร้อมกับมือที่ถือปืน และพายกระเป๋าย่ามใบเก่าเดินมุ่งหน้าไปยังป่าที่ว่านั้นอย่างเร่งรีบกับบรรยากาศสองข้างทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ และเถาวัลย์ที่ใหญ่แปลกตาที่ทั้งสองเอกกับแม็กนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน โดยที่ทั้งสามใช้เวลานานเกือบถึงค่ำก่อนที่จะเข้าสู่เขตป่าพรายพรากที่ที่คนเล่าขานว่ามีสิ่งลี้ลับและแสงประหลาดซ่อนอยู่ แต่พรานสนผู้ที่นำทางนั้นแกไม่เคยหวาดกลัวกับสิ่งลี้ลับ แต่อย่างไรตรงกันข้ามแกกลับอยากเจอกับสิ่งลี้ลับที่ว่านั้นชะมากกว่า เพราะว่าพรานสนนั้นแกก็มีวิชามีดีอยู่ไม่น้อยไม่อย่างนั้นแก ก็คงไม่ได้เป็นพรานมือหนึ่งในเรื่องอาคม และประสบการณ์มาจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อทั้งสามเดินทางเข้ามาถึงยังบริเวณเขตป่าพรายพรากที่ผู้คนเล่าขานถึงนั้น บรรยากาศรอบข้างกลับแตกต่างจากที่ที่เดินผ่านมาอย่างสิ้นเชิง จนเอกที่เดินตามหลังพรานสนมาติดๆได้ถามกลับพรานสนขึ้นว่า แถวนี้บรรยากาศมันแปลกๆนะว่าไม่พรานสนก่อนที่พรานสนนั้น จะยิ้มที่มุมปากเบาๆแล้ว พูดขึ้นว่าใช่แล้ว ที่นี่แหละคือป่าพรายพรากที่ที่เราตามหากันอยู่ จากนั้นแม็กที่เดินตามหลังก็พูดขึ้น พร้อมกับหยิบเอาน้ำที่พกติดตัวออกมากิน ว่าถึงแล้วจริงๆหรอพรานสนป่าพรายพรากที่ว่านั้น แล้วเอกก็พูดแทรกขึ้นมาว่า ใช่คืนนี้พวกเราจะพักที่ไหนพรานสนนี่มันก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว จริงๆ อีกทั้งพวกเราก็เดินมาทั้งวันจนเหนื่อยล้าไปหมดแล้ว สิ้นเสียงของเอกขณะที่กำลังเดินกันอยู่เพลินๆนั้น พลันสามสายตาก็ไปพบกับต้นจันขนาดใหญ่ที่ยืนต้นออกลูกดกอยู่กลางป่าทึบ โดยรอบๆข้างนั้น ก็มีต้นไม้น้อยใหญ่ที่ขึ้นติดกันมากมายทั้งสามพรานสน จึงได้ตัดสินใจพากันพักอยู่ใกล้ๆบริเวณต้นจันใหญ่นั้น โดยที่พรานสนนั้นได้บอกให้ทั้งสองเอก และแม็กนั้นออกไปหาเก็บฟืนที่อยู่บริเวณใกล้ๆนั้นมาก่อไฟ เพื่อจะได้กันสัตว์ป่าที่มันอาจจะออกมาหากินบริเวณแถวนั้น จนเมื่อถึงช่วงเวลากลางดึกขณะที่พากันนั่งล้อมรอบกองไฟอยู่นั้น พร้อมกับไฟจากกองไม้กลางวงที่กำลังค่อยๆแผ่วแสงลง อยู่ๆเสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยพากันร้องกันระงม ก็พลันเงียบสงบลงราวกับว่ามันกำลังตกใจกับอะไรบางอย่างพร้อมกับลมที่พัดโชยกลิ่นสาบสางมาทางที่ทั้งสามนั้นนั่งอยู่ โดยกลิ่นที่ว่านั้นมันเหมือนกับกลิ่นสัตว์ที่แห้งตายมาหลายวันจนออกกลิ่นเหม็นส้มๆ เอกที่นั่งอยู่ข้างๆนั้นเลยรีบถามพรานสนขึ้นมาว่าพรานสน พรานสนได้กลิ่นเหมือนผมได้กลิ่นไหม แต่ยังไม่ทันที่พรานสนนั้นจะตอบอยู่ๆพลัน ก็มีเงาดำร่างใหญ่บินผ่านยอดไม้ไปอย่างรวดเร็ว แล้วพรานสนก็พูดขึ้นเบาๆขณะที่นั่งก้มหน้ามองเปลวไฟ ว่า คืนนี้ห้ามพากันเดินออกจากวงไฟเด็ดขาด มันเจอเราแล้ว และมันกำลังจ้องมองเราอยู่ พรานสนนั้นพูดขึ้นด้วยสีหน้าที่ตึงเครียด แม็กเลยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่น มันคืออะไรหรอพรานสน พรานสนก้มมองปืนในมือแล้ว กล่าวตอบอย่างเยือกเย็นว่า กระหังตาเดียว มันไม่ใช่ของที่พวกเอ็งเคยเห็น มันนั้นชอบกินไส้คน กินดวงจิต และยังบินได้พร้อมกับเดินไม่มีเสียง จนเอกนั้นหัวเราะขึ้นเบาๆเหมือนจะกลบเกลื่อนความกลัว ตลกหน้าคนบินได้มีตาเดียวเนี่ยนะ แต่พรานสนนั้นไม่ตอบแต่อย่างใด กับโยนใบไม้แห้งบางอย่างลงในกองไฟ จนมันส่งกลิ่นเหม็นเขียวฉุนขึ้นมาในทันทีกลิ่นที่ว่านี้ ไม่ใช่กลิ่นป่า แต่มันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นซากเน่า แล้วจู่ๆขณะที่พากันนั่งนิ่งอยู่นั้นพลันก็มีเสียงดังกรอบแกรบดังขึ้นจากพุ่มไม้ที่อยู่ด้านหลัง จนพวกเขาทั้งสามคนนั้นหันควับไปพร้อมๆกัน พร้อมกับมือที่กระชับปืนไว้แน่น แล้วอยู่ๆก็มีเงาดำใหญ่โผล่พ้นต้นไผ่ออกมา ปรากฏร่างที่สูงกว่า2 เมตรยืนดำทะมึนอยู่ราวกับว่าเป็นอสูรกาย กับร่างกายที่เหมือนมนุษย์แต่มีกิ่งไม้เสียบทะลุหลัง และดวงตาข้างเดียวที่แดงฉานพร้อมกับปีกที่คล้ายใบตาลขาดวิ่นกำลังโบกไปมา และร่างอสูรกายนั้นมันก็กำลังมองตรงมาที่เอกพรานสนที่เห็นเช่นนั้นเลยตะโกนบอกขึ้นว่า อย่าไปมองตามัน ก้มหน้าไว้ เมื่อเอกที่ได้ยินเช่นนั้น ก็รีบทำตามที่พรานสนนั้นบอกทันที พร้อมกับไอ้ตาเดียวที่มันกำลังเงื้อมือมา เพื่อจะคว้าใครบางคนที่นั่งล้อมกองไฟอยู่นั้น แต่แล้วแอพรานสนก็รีบลุกขึ้น พร้อมหยิบตะกรุดสีดำปลายแดงออกมาจากอกเสื้อ แล้วตะโกนขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แข็งจนกลบเสียงหัวเราะต่ำๆของกระหัง เจ้าวิญญาณที่ถูกสาปหากยังมีเศษเสี้ยวของความเป็นมนุษย์ เจ้าจงฟังคำอธิษฐานนี้ จากนั้นก็เกิดเสียงกึกก้องดังขึ้นราวฟ้าผ่า ขณะที่พรานสนก็จุดเลือดปลายนิ้วลงบนตะกรุดพร้อมกับบริกรรมคา ด้วยแด่ครูบาอาจารย์ ด้วยสัจจะด้วยใจข้าขอสละเงาตนเองแลกแสงให้เพื่อนมนุษย์ จากนั้นเงาดำรอบๆวงไฟก็เริ่มหมุนวนกลาย เป็นพายุเงาจนเงาปีกของกระหังนั้นหายไปอยู่ใต้ร่างของพรานสนแทน แล้วร่างกระหังนั้นก็ชะงักลมหายใจ และเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเริ่มฉุดมันกลับไปในมิติแห่งความมืด พรานสนเลยตะโกนลั่นขึ้นอีกครั้ง ถ้าจิตวิญญาณเจ้าถูกล่ามด้วยคำสาปข้าขอเป็นคนผูกไว้แทน สิ้นเสียงพรานสนตะกรุดนั้น ก็แตกเป็นผงดำกลางอากาศ จนกระหังนั้นมันแหกปากกรีดร้องก่อนร่างมันจะลุกไหม้จากปลายปีกจนถึงตาแดงข้างเดียวแล้วหายไปในควันไฟพร้อมความกับเงียบ จากนั้นร่างของพรานสนก็ทรุดตัวลงด้วยความเหนื่อย จนแม็กและเอกเข้ามาช่วยประคองพรานสนที่ล้มลง พร้อมกับใบหน้าของพรานสนที่ซีดเซียวเหมือนกับว่าถูกสูบพลัง แม็กเลยถามขึ้นเบาๆ ว่า มันจบแล้วใช่ไหมพรานสน พรานสนนั้นยิ้มตอบด้วยความอ่อนแรง ยังมันแค่ถูกผนึกไว้ในเงาข้า ตราบใดที่ข้ายังมีเงามันจะไม่มีวันตื่นอีก แล้วไฟนั้นก็ดับลง เอกกับแม็กก็เลยลากพรานสนที่หมดสติอยู่ริมลำธารพวกเขาตั้งแคมป์ใหม่ห่างจากจุดเดิมหลายร้อยเมตร โดยไม่รู้เลยว่า เงาปีกของกระหังนั้นไม่ได้ถูกทำลายแต่อย่างใด แต่มันกำลังแฝงตัวอยู่ในร่างของพรานสนต่างหาก และคืนนั้นเองเสียงพึมพำภาษาประหลาดก็ดังขึ้นแถวริมลำธารก่อนที่เอกจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเห็นพรานสนเดินไปที่ลำธารแล้วพูดกับเงาตัวเอง ข้าให้เงาข้าแก่เจ้าแล้ว คืนข้ามาเถิด เงาในน้ำกลับตอบกลับด้วยเสียงพรานสนเองแต่เสียงมันเย็นเยือก และไม่มีอารมณ์มนุษย์ สายไปแล้ว เงานี้ไม่ใช่ของเจ้าอีกต่อไป จนพอตะวันรุ่งเช้าขณะที่เอกกับแม็กนั่งมองร่างของพรานสนพลัน ก็มีร่างหมอผีคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นแล้ว เดินตรงดิ่งมาทางที่ทั้งสามนั้นนั่งอยู่แล้ว ก็บอกขึ้นว่า เขามาตามคำสาบานของพรานสนที่เคยฝากไว้ล่วงหน้า และเขานั้นคือหมอผีบุญส่งแห่งดงเสือป่า หมอผีนั้นบอกเรื่องราวว่าเงาที่พรานสนให้ไปนั้นคือเงาต้องคำสาปของกระหังตาเดียว แห่งเผ่าดึกดำบรรพ์ที่สาปให้ตนเองไม่เคยตาย แต่วิญญาณมันนั้นจะอาศัยอยู่ในเงาผู้กล้าคนต่อไปเรื่อยๆ แล้วถ้าใครสู้มันแล้ว รอดเงาจะถูกผนึกไว้กับตัว จากนั้นหมอผีก็ให้เอกกับแม็กช่วยพากันขุดหลุมแสงใต้ต้นตะเคียนทอง เพื่อทำพิธีคืนเงาให้ฟ้า และได้บอกทั้งสองว่าต้องทำในคืนเดือนดับเท่านั้น และห้ามให้ใครเดินผ่านเงาตัวเองไม่เช่นนั้นเงาของผู้นั้นจะถูกกระหังดูดกลืนกลายเป็นพาหนะใหม่ของมัน และเมื่อถึงคืนเดือนดับหมอกลงจัดจนมองแทบไม่เห็นทาง พร้อมวงพิธีที่ตั้งจนเสร็จกับไม้ตะเคียนที่ปักลงดินรอบหลุมเป็นรูปยัน จากนั้นร่างพรานสนก็ฟื้นขึ้นช้าๆ พร้อมกับแววตาสั่นไหวราวกับสติกลับมาเพียงครึ่งเดียว แต่เมื่อเงาไฟฉายของแม็กพาดผ่านร่างพรานสนไปนั้น ร่างของพรานสนกลับขยับเอง พร้อมมือทั้งสองข้างเหยียดยาวเป็นกรงเล็บเงาของเขากลาย เป็นรูปร่างกระหังตาเดียวอีกครั้งดวงตาแดงลุกโชนพุ่งออกมาจากพื้นดิน หมอผีบุญคำร้องเสียงหลง มันไม่ได้อยู่ในร่าง มันเป็นร่างเงาไปแล้ว เงากระหังพุ่งขึ้นจากพื้นดินแล้วหยิบเอาพรานสนบินทะยานขึ้นสู่ยอดไม้ พร้อมเสียงกรีดร้องดังก้องป่ากับเงาที่ร่วงหล่นเป็นสายดำเหมือนควัน ทำเอาเอกกับแม็กนั้นตื่นตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ไม่น้อย เพราะอยู่ๆร่างของพรานสนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนวันรุ่งเช้าก็ไม่พบร่างพรานสนแต่อย่างใด เหลือเพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ถูกเผาทิ้งไว้กลางวงพิธี แล้วหมอผีบุญส่งนั้น ก็ได้มอบเศษเงาที่หลงเหลือ จากการปะทะให้เอกกับแม็กพร้อมคำเตือนสุดท้ายว่า มันยังไม่ตาย มันแค่สิงอยู่ในเงาอื่นที่เรายังไม่เห็น แต่ถ้าพวกเองเห็นเงาเดินสวนทาง อย่ามองมันเป็นอันขาดถ้าไม่อย่างนั้น มันจะตามพวกเองกลับบ้าน จากนั้นทั้งสองเอกกับแม็กก็ทำตามที่หมอผีบุญส่งบอกแล้ว ก็เดินทางออกจากป่าแห่งนั้น โดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย 3 เดือนผ่านไป เอกกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองส่วนแม็กก็แยกตัวไปทำงานไร่ที่อุบล ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ในป่าพรายพรากอีกเลยราวกับว่ากำลังพยายามลืม แต่ทุกคืนก่อนนอนเอกมักจะปิดไฟทุกดวงในห้องเพื่อเช็คว่าเงาตัวเองยังอยู่ในตำแหน่งเดิมหรือไม่ จนวันหนึ่งในคืนเดือนดับ เอกได้รับพัสดุไม่มีชื่อผู้ส่ง ในกล่องมีกระจกเงาขุ่นเก่าๆกับตะกรุดไม้ ครึ่งเส้น พร้อมจดหมายสั้นๆ เขียนด้วยลายมือของพรานสน ว่า มันยังอยู่กับข้า แต่ไม่ใช่ในร่างข้าอีกต่อไป หากเงาข้าหายไปจากแสง จงเผากระจกนี้ทันที แล้วเอกนั้นก็รีบเงยหน้าขึ้นมองดู กระจกที่สะท้อนเงาของเขา แต่เงานั้นกลับไม่ขยับตาม มันกลับยืนนิ่ง พร้อมกำลังจ้องกลับมาด้วยดวงตาที่แดงฉานเหมือนเพลิง ทันใดนั้นกระจกร้าวแล้วก็แตกเพลี้ยจนไฟในห้องนั้นดับลง พอถึงรุ่งเช้า ตำรวจก็พบอพาร์ตเมนต์ของเอกไฟไหม้เฉพาะในห้องน้ำ ภายในมีกระจกแตกเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ไม่มีร่องรอยของมนุษย์ กลับบนผนังที่มีรอยเงาดำคล้ายคนร่างหนึ่ง แต่มีปีกขาดวิ่นกับดวงตาที่มีตาเดียว และตำนานของกระหังตาเดียวนั้นมันไม่เคยหาย แค่มันรอเงาใหม่ที่จะเดินผ่านโดยไม่ระวัง